ก็วันสุดท้ายแล้วนะอยู่สตู SPD นะก็อยากจะแบบว่าตอบแทนหน่อยนะเหมาขนมเหมาไอติมนะทุกคนคำว่าเหมาคือเหมาจริงๆนะ
เยอะมากเลยอะน่ารักมากเลยค่ะทุกคน
안녕하세요. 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 สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้าอะไรครับเนี่ยกล้องวงจรคือกูอยากรู้เขาทำอะไรวะคือกูกลับมาในห้องก็มีกล้องวงจรด้วยผมก็ลืมว่ามีกล้องวงจรนะแล้วผมก็แก้ผ้าออกมานะซึ่งหำผมน่าจะโผล่ในกล้องนั้นแล้วนะก็ถ้าใครอยากเห็นหำผมนะทุกคนก็ทักไปหาพี่ไปนะทุกคนว่าอยากเห็นหำพี่ที่ส่งให้
No, no, no.
สวัสดีหน่อยสวัสดีแล้วมันยิงมาตรงเตียงกูด้วยนะ อดว่านั่นแหละวันเนี้ยก็วันสุดท้ายแล้วนะอยู่สตู SPD นะครับผู้แห่งให้การให้ผู้แห่งให้การโนหนึ่งผมก็ใช้ห้องนี้นะเป็นแบบไอ้เหี้ยใช้เหมือนเป็นบ้านกูอะดูดิก็อยากจะแบบว่าตอบแทนหน่อยนะขนมก็ใกล้หมดแล้วอะไรอย่างเนี้ยก็เดี๋ยวผมจะซื้อมาเติมแล้วก็ก็อยากจะให้ของขวัญหน่อยๆแล้วกันทุกคนก่อนผมจะกลับบ้านอะไรอย่างเนี้ยแต่อืมแบบว่าก็อยากอยู่ที่นี่เรื่อยๆนะเออแต่ก็นะทุกคนผมก็ต้องออกไปต่อนะทุกคนแล้วก็ทำตามเป้าหมายต่อจริงๆก็โอ้มันตีมูลค่าไม่ได้นะสิ่งที่ผมรับมาอยู่ที่เนี่ยมัน <sighs> เออ happy เว้ยตอนนี้แบบเออพร้อมลุยเว้ยเอาจริงป่ะมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วอะเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยไปกันตื่นก็ช่วงนี้ก็ homeless อะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าครอบครัวผมก็มีทรัพย์สินหลายอย่างเดี๋ยวผมจะขโมยนะครับผมทุกคนแล้วเอาไปขาย ไหน
เดี๋ยวทีวีเก่าไปไหนผมก็ชอบทีวีเก่าเหมือนกันทีวีเก่าอยู่ไหน
ทีวีเก่าเหรอขายไปแล้ว
สามแสนนะครับ
ยังไงทุกคนจัดเลยดีไหมเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมมาถึงท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะก็ใกล้ๆบ้านพี่ไปนะเดี๋ยวผมจะเหมาขนมเหมาไอติมนะทุกคนคำว่าเหมาคือเหมาจริงๆนะจริงๆผมก็กินไปเยอะด้วยแหละก็ตอนนี้เหลือไม่กี่ถุงนะจำได้ว่าไม่ถึงสิบถุงนะตอนนี้ขนมมันเหลือน้อยมากก็เดี๋ยวเราเข้าไปเหมาของกันเลยนะทุกคน ไปกัน ขนมขนมขนมรถเข็นรถเข็นโอ้นี่ไงทีมงานต้องมีช็อกโกแลตนะเพราะว่าตัดต่อนานๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกเวียนหัวแล้วก็แบบไม่อยากทำงานนะเออจัดเลยเฟอเรโร่เนี่ยเออนี่ของดีของดีๆก็เอาฝากเรนนี่อร่อยอันนี้อร่อยโอ้อันนี้ก็อร่อยเชช็อกโกแลตโอ้ขนมขนม เอาละทุกคนเต็มตะกร้าแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปเอาอีกรถเข็นนึงแล้วกันเนาะ เยอะมากวันนี้ซื้อเยอะมากนะสามพันน่าจะพอแล้ว เออขนมเกาหลีก็มีว่ะ เออโยเกิร์ตนะเผื่อทีมงานอยากกินโยเกิร์ต วันนี้เราช้อปปิ้งสามตะกร้านะตะกร้าใหญ่ด้วยนะทุกคนไม่ใช่เล็กๆเอาไอติมที่ผมชอบแล้วกันเนาะผมชอบอันนี้นะ Häagen-Dazs เป็นไอติมพรีเมียมสุดพิเศษซื้อแบบนี้แล้วกันเขาจะได้กินง่ายๆหน่อย Häagen-Dazs สี่กล่อง นี่จะพอปะวะเอาอีกสักสองแล้วกันป๋าป๋าหน่อยเอาอีกสักสองแล้วกันป๋าป๋าแกกินกินนานๆนะน่าจะได้แหละประมาณนี้สามคันเยอะจังเลยก็ขนมผมก็ซื้อแบบปนๆนะเกาหลีก็มีไทยก็มีฝรั่งก็มีนะสามสัญชาตญาณทุกคนเอ้ยสามชาตญาณเอ้ยไม่ใช่ดิสามชาติโอเคถึงเวลาขนมละ ทุกคนตอนนี้เยอะมาก ตอนนี้ถึงหน้าสตูแล้วแต่กลัวประตูมันปิดนะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนว่าประตูมันปิดหรือเปล่า ปิดปะวะไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยรั้วปิดว่ะเชี่ยจริงปะเนี่ยไม่มีใครอยู่นะเปิดได้ปะวะ ไอ้เชี่ยไอติมกูจะละลายปะวะ โอ้โหไม่มีใครอยู่เอาไงดีวะเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาไงดีวะโอ้ยตายแล้วตาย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 ทำไงดีทำไงดีทุกคนเออเดี๋ยวบอกไปว่าแบบไอพี่ไปผมผมขอนอนอีกคืนได้ไหมโอ้แต่ไม่อยากให้พี่ไปรู้ว่าตอนแรกอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโทรไปไป ไอติมสองพันจะละลายแล้ววะ เชี่ยไม่รับสายด้วยเชี่ยชิบหายละพิธีพิธีตายแล้วไม่มีใครรับแน่เลยพวกกูกวนมาเยอะ โอ้พิธี
ฮัลโหล
พิธีไอสสสตูมีใครอยู่ไหมครับพี่ โอเคพี่ทีขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ โอเค ขอให้ไอติมยังไม่ละลายนะขอให้ไอติมยังไม่ละลาย เอาละทุกคนตอนนี้เข้ามาได้แล้วนะมีแบบว่าทีมงานเปิดให้นะเดี๋ยวเราไปรีบแช่ไอติมก่อนละกันก่อนที่มันจะละลายเยอะกว่านี้นะทุกคน โอ้ my god โอเค โอเคให้ติมไปแช่ก่อน โอ้สวัสดีครับเอาอยู่บ้านหมดเลยเหรอ โอ้ย โอ้ยอยู่กันหมดเลยนึกว่าไปกันหมดละตายแล้วเอ้าอะไรวะเนี่ยขนมมาแล้วนี่ เฮ้ย ทุกคนขนมมาแล้วว่ะตอนเช้ายังเหลือนิดเดียวอยู่เลยนะก็เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ไปกันนะแบบว่าในสตูไม่มีใครอยู่นะทุกคนไม่มีใครอยู่คือไม่มีใครอยู่จริงๆนะตอนนี้ขนมมันเหลือน้อยมากก็เดี๋ยวเราเข้าไปเหมาของกันเลยนะทุกคนตอนนี้ขนมมันเหลือน้อยมาก โอ้ตายแล้วรอไอติมแช่ก่อน ขนมมาเต็มเลยตอนเช้าไม่มีนะตอนนี้มาเต็มเลย <laughs> เอาวันนี้นึกว่าทุกคนไปเที่ยวกันหมดเนี่ย
ไม่ได้ไปตอนแรกมีถ่ายงาน
โอ้ยตายแล้วนึกว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรซะหน่อย fail เลย นั่นนั่นช่วยช่วยเอาของลงหน่อยได้ไหมกล่องเยอะมาก
เป็นไงบ้างกลับมาจากพัทยาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมซื้อของฝากจากพัทยามาใจมาจากพัทยาแต่ของซื้อจากไหน
ฮะ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเรื่องถุงอะไรนะ อะไรไม่ใช่
ของขวัญพี่ไงขอบคุณเป็นคนแรกเลยเนี่ยที่ให้วันของขวัญวัน
โอ้ย
ของผู้ชาย
เกิดพี่อะ ขอบคุณมาก
อุ้ย
เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่ของพี่นะลุยวิตตง กวนอันนี้
ไม่ใช่ของเราอ่ะ
เทวามีแล้วนี่ฉันให้ดีออไปแล้วนะ
อยากได้อีก เธอให้ดีออแต่ว่าพี่ไม่มีวิตองแต่พี่ก็โต
รอ นี่ก็ก้อนโตตอนนี้ขนมก็มาครบแล้วนะแต่ว่าขนมตรงนี้มันเต็มละ
อยู่ในถุงนั้นอีก
จริงเหรอถุงนั้นด้วยเหรอ
เออเขาจะนี่อีก
อุ้ยขนมเยอะจัดโอ้โหไม่เยอะขนาดเนี้ยโอ้โห ตอนนี้ขนมมันเหลือน้อยมาก
วันนี้วันเติมของ
วันนี้วันเติมของวันเสาร์ควรเติมของอุ้ยตายแล้วเราซื้อมาตอนวันเติมของพอดีไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าคนเยอะที่นี่แป๊บเดียวก็หมด อุงเอิงเอาเอาหลุยผมไปซ่อนปะเนี่ย
เปล่าเปล่า
ฮะ ผมจะซ่อนแมวพี่นะ
ซิมไหวไหมอาการตอนเนี้ย
อะไรนะ อะไรไหวนะ
ไหวไหม ทำไมเกือบแตก
ว้าว ว้าวว้าว
กล้องไม่ได้ถ่าย
ว้าว
หาหมอไหมอ่ะอุ้ยโยเกิร์ตรู้ใจมากเลย
รู้ใจป่ะชอบกินชอบไหมชอบไหม
รู้ใจ ชอบที่นี่เขาไม่ซื้อโยเกิร์ตให้กิน
นี่ผมรู้ไงผมรู้ว่าแบบทำงานอ่ะตัดต่อมันต้องกินโยเกิร์ตด้วยมันจะตัดดีขึ้น
เฮ้ย เธอรู้ใจเราแล้วเนี่ย
นี่ผมผ่านตัดต่อมาแล้วเนี่ยมันต้องกินโยเกิร์ต
ทำไมอ่ะ
ไอ้นะ
ทำไมถึงต้องเป็นโยเกิร์ต
โยเกิร์ตแล้วมันเป็นมันเป็นแบคทีเรีย
อ๋อกินแบบมันซิมแล้วซิมรู้ไหมว่าเขาชอบอันไหน
ไม่รู้ดิจะรู้ได้ไงไม่เคยบอกว้ายว้ายเอาผมผมผมรู้ละพี่เอิงชอบอะไรพี่เอิงชอบ
ไว้แต่ละ
อะไร
อะไร
เอาละทุกคนก็วันนี้ข่าวดีคือไปกลับมากี่โมงนะเที่ยงคืนใช่ไหม
น่าจะห้าทุ่มเที่ยงคืนอะประมาณนั้นอะ
เขาไม่รับสายผมเลยอ่ะผมโทรไปอ่ะ
เขาอยู่บนเครื่องบินแล้ว
ใช่อยากรู้อ่ะอ๋อ รู้ดีว่ะ
ขอกินก่อนได้ไหม
กินเลยหยิบกินเลยเพราะว่าอันนี้เป็นของทุกคนละพรุ่งนี้ผมไม่อยู่ละ
โอ้ย
ทำไมอยู่ดีก็รู้สึกเศร้าอ่ะ
โอ้
ใช่ผมไม่อยู่ละ
เจ็ดวันมันผ่านไปไวจัง
ไอ้รู้รู้สึกยังไงแบบอยู่กับผมอ่ะมาเจ็ดวันที่ผ่านมาจริงเปล่า
รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเวลาซิมอยู่รู้สึก
รู้สึกเบื่อเปล่าแบบว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งถ่ายคลิปทุกวันทุกเวลา
ไม่ ซิมอยู่แล้วรู้สึกอยากมาทำงานทุกวันเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
บอกไปดิผมเลิกทำช่องก็ได้นะที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง หนึ่ง chapter ในชีวิต
โอ
ที่ผมได้
โอ้
้
ผมอยู่ที่นี่ได้เรียนรู้เยอะมาก
ย
เช่น
เช่น อ่าประสบความสำเร็จไม่ต้องตื่นเช้าก็ตอนเช้าเนี่ยผมตื่นมาถ่ายตรงเนี้ยตรงนี้มีแบบ สามสี่ห่อไงก็รู้สึกว่าทำไมสตูนี้ไม่มีของกินเลยวะเลยแบบว่าไปซื้อมาแต่ของกินเต็มแล้ววันวันนี้ถือว่าเลิกผิดวันน่าจะซื้อเมื่อวาน
โอ้ยไม่เป็นไร
แต่ว่าเยอะมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยค่ะทุกคน
ไม่เยอะครับไม่เยอะเออก็เยอะนะเนี่ย
<laughs> เยอะนะ
เยอะมาก
เสร็จแล้ว
Sorry, don't call me cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me cause I'm gonna be on break.
เอ้ยแต่จำไว้เว้ยที่นี่อ่ะมันดีมากเว้ยเพราะว่า เพราะว่าอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอิงนี่ไปไม่อยู่เอาใหญ่เลย <laughs> เอาอย่างนี้ก็
เอาก็เป็นมิตรภาพไงใช่ไหม
เอ้ย ที่นี่ที่นี่มันดีมากครับเพราะว่าผมไปหลายที่แล้วเนาะผมรู้สึกว่าที่นี่มันมันฮิวใจสุดๆจริงๆ ยังไม่ได้จากลาพี่ครีมเลยอ่ะ นี่มาที่มาแล้วมาแล้ว วันนี้ผมยังไม่ได้บอกท่าน SPD ว่าผมจะนอนต่อนะนั่นแหละมาดูว่าเขาจะว่าไง
อะไร กี่คลิปแล้ววะซิม
เอ้ยผมขอนอนอีกคืนได้ไหมพี่
โอ้พอไหม เฮ้ยเป็นขนมเยอะจังอ่ะ
ซื้อขนมมาฝาก
เอาเราซื้อเหรอ
ผมจะกลับแล้วไงพรุ่งนี้
จริงเหรอโอ้โห
เออก่อนไปอยากจะ
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณโอ้โห
เออ
ดูครับทุกคนซิมน่ารักมากเลยซื้อมาเต็มเลย
รอเมื่อวานยังบอกอยู่เลยพี่ซิมมึงไม่ถ่ายเยอะอีกเลย
<laughs> ตอนนี้น่ารักแล้วดูดิโอ้โหเยอะมาก
เอ้ยไอติมด้วยซื้อไอติมมาด้วยผมเอาไอติมมาเติมเติมคืนแล้ว
โอ้โห ของแพงเลยซิมแพงนั้นสุดยอดน้องรัก
เขาเรียกกูน้องรักแล้วอ่ะเดี๋ยวผมซื้อมาอีกเซ็ตก็ได้นะพี่ ไอ้แบงค์พรุ่งนี้กูไปแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยวมึงก็มา มึงบอกกูเองวันก่อน เดี๋ยวกูไปสองวันเดี๋ยวกลับมาอีก มีอะไรก็ให้คิดถึงไว้ว่า อย่างน้อย SPD ก็เป็นเพื่อนท่านทางแก๊ง
โอ้ยขอบคุณมากครับ
มิตรภาพของแท้ต้อง SPD ครับ
อาจริงครับอันนี้จริงเลยเอ้ยเอาจริงปะไปผมขอถามหน่อยติดกล้องทำไมวะ
ใช่ครับ
อ๋อไว้ถ่าย TikTok
ไม่แต่ผมผม มันมีหามผมนะ
เหรอ
ไม่ผมผมเมื่อวานผมผมแก้ผ้าออกมาแล้วผม
เออหาม
ครับ
กล้อง
ลืมว่ามีกล้อง
เออ
ไอกาดึกอะ
เออถามมึงไม่ต้องกล้องข้างบนกาดึกมึงก็โชว์ ก็มึงเดินไปฉี่แล้วมึงใส่โกโปรเว้ยแล้วแล้วมึงเสือกไม่ปิดกล้อง ทุกคนก็รู้ไซส์อะครับ ว่าคิวเทแม่ง a little bit ครับ
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งดูกันหมดเลยเหรอ
กูไม่ได้ดู
เอาแล้วบอก little bit ทำไม
มุกไง เอาเรื่องจริงอะดิ
ไม่ใช่เรื่องจริงไม่วันนั้นกูนอนน้อยมากไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกูฉี่แล้วอ๋อแล้วกูก็มองลงมาใช่ไหม
เออเรื่อง เออแล้วมึงมาแกว่งเล่นหน้ากระจกอะ
เฮ้ย ไม่ได้คัดเลยเหรอ
มึงเองไม่ใช่กู
กูไม่ได้คัดหรอ
เออสาบานเห็นไม่เกินกี่คนวะคนเดียวอ๋อห้าเลยเหรอไอ้เหี้ยห้าเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มึงอยากดูมันก็อยู่ในไอ้นี่เรากล้องวงจรอะ
ไม่มีอันนั้นดึงออกเมื่อคืน
เมื่อวันเช้าออกมาปั๊บเว้ย แล้วแบบ ไอ้เหี้ยแล้วกูรีบปิดเลยสัส
เออดีแล้วอยู่นี่มันรับรองไม่มีอะไรหลุดแน่นอน
เอ้ยไม่เป็นไรครับผมผมไม่กลัวครับถ้าถ้าไม่ใช่คลิปหลุดแบบอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรครับ
กลัวบ้างก็ได้ มึงมีอ่ะมึงถ่ายด้วย
โอเคก็ขอบคุณมากเว้ยเออ
รักรักนี่ทุกคนในตรงนี้รักมึงหมดเลย
ขอบคุณมากเว้ยมีอะไรฝากผมไหมครับท่านเนส
ก็ขอฝากนะให้น้องนะครับผมเลือกคบคนนะครับแล้วก็เลือกคบทีมงานเลือกคบเพื่อนด้วยอย่างในชีวิตเราต้องเลือกคนที่ดี
อ่าจริงๆก็พี่ไปสอนผมตั้งแต่วันแรกเลยที่มาที่นี่
มาก่อน ใช่
อย่าประมาทในชีวิต
ดูบ้างหน่อย
อ่าอย่าประมาทในชีวิตใช่
เออใช่
คิดทุกวิทุกก้าว
ใช่ใช่ นั่นแหละครับผมก็ไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวมาอีก
อ่า ทำไม
If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be. We were meant to be.
ตอนนี้ก็โอเคแล้วทุกคนเออนั่นแหละ เออวันนี้ก็ไม่หยุดอีกเนี่ย เบื่อเกมนี้แล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยทั้งวัน
อย่าเบื่อดินี่เขาเรียกเกมฝึกทักษะ
กูเลิกเล่นตั้งแต่กูโดนแบนแล้วไอ้เหี้ยเซ็ง สองรอบด้วยโดนแบนเนี่ยกูกูเลิกเลย